สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณใจเย็น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกำลังจะออกรถจะไปทำบุญค่ะวันนี้ สาธุบุญด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากเลยไม่ได้ขึ้นนาน ไม่ได้ขึ้นนานเลย แล้ววันนี้ก็ออกสายมาก ไม่ได้ขึ้นนานเลยค่ะ ตั้งกล้อง เพราะว่าไปถึงวัดแล้วไม่มีเวลาที่จะมานั่ง ทำค่ะเผื่อว่ามีคนมา เงียบจังเลย ติดลบหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่ได้ดูเมื่อกี้ไม่ได้ดู กำลังจะไปวัดนะคะทุกคน ไม่ได้ขึ้นหลายวันเลยเพราะว่าไม่มีเวลา <laughs> แล้ววันนี้ก็ไปสายว่าจะ ถวายเพล10 โมงไม่ทันนะเนี่ยไม่ทัน ไป บอกพระอาจารย์บอกว่าจะถวายเพล10 โมง ตอนนี้9 โมงกว่า ปวดหัว โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยค่ะหลังคริสต์มาส เงียบเงียบสงบ ติดไฟแดงค่ะรถติดไฟแดง เวียนหัวนอนน้อย งงอยู่นะเนี่ย เล่นแต่โทรศัพท์ปวดแขนปวดเส้นหมดเลย ขอขึ้นสักหน่อยตอนไปวัดนี่แหละวันนี้ก็มีแขกมานะคะ กลับมาบ้านก็จะมา ทำข้าวปลาอาหารช่วยกันช่วยคุณลุง อากาศสดใสนะคะวันนี้อากาศสดใสมากเลยอากาศดีท้องฟ้าสว่าง หิมะไม่มีมีแต่หิมะเก่า <laughs> หิมะใหม่มาก่อน มาเมื่อ2 วันที่แล้ว สว่างขึ้นหน่อยคิดว่าจะไม่ได้ หิมะในวันคริสต์มาสได้ค่ะ <laughs> เทวดาขี้เหนียว ลงมาโปรด หิมะนิดหน่อย พูดเล่นนะเทวดานะพูดเล่นนะไม่เกี่ยวกับเทวดา <laughs> มุสาเล่นไม่ดีมุสาไม่ดี ทำไมอากาศมันหนาว ปิดความร้อนมันแน่ๆเลย โอ้ไปปิดความร้อนมัน อากาศหนาวในรถไปปิดความร้อน โอ้ยพักนี้ไม่ได้ไปหา ใคร ไม่ได้ขึ้น แล้วก็ไม่ได้ส่ง การบ้านเพิ่งจะส่งเมื่อวาน ตอนเย็นดึกๆ เพิ่งจะส่งตอนเย็นดึกๆเมื่อคืนนี้ ขอบคุณเริ่มแรกนะคะขอบคุณแรกๆค่ะ ขอบคุณสายพินบอกว่าจะขึ้นแต่เช้าหน่อย นี้ตัวเองตื่นสายเพราะว่านอนดึกนะคะ กินยานอนหลับและอีกอย่างหนึ่งกินยานอนหลับแล้วไม่หลับเลยนะมันปวดแขน ปวดแขนปวดเส้น ตื่นขึ้นมากินยาตอนกลางคืน กินแล้วก็กินอีกกินมา2 เม็ดควบเลย600 กรัม <laughs> ยาหมอแล้วนะยาแรงไม่ใช่หลับ กินยาหมอแล้วหลับนะ อากาศดีไม่ได้หันกล้องไปทางโน้นนะ เมื่อคืนนี้เด็กๆก็นั่งดูข่าว แล้วก็หาข้อมูลด้วย ทำคลิปสั้น ส่งเป็นการบ้าน ขับรถไวน่าดูเลย เพราะว่ามาสาย ขับรถไวโอ้วันนี้ท้องฟ้าสดใสมากๆเลย ขับรถไวนั้นเนี่ยคิดว่า เมื่อคืนยิ่งฝันไม่ดีอยู่ ฝันเห็นตำรวจ <laughs> ฝันเห็นตำรวจ ขับรถไว ท้องฟ้าสวยมากเลย แต่ว่าหิมะมันน้อยนะ หิมะน้อยมากเลยปีนี้มาก็มาสาย มาแล้วหาย สาธุบุญด้วยกันนะคะทุกคนนะ เดี๋ยวจะหันกล้องไปทางนู้นอีกนะ หันกล้องไปทางโน้นจ้าดูบรรยากาศ ท้องฟ้าสวยงามมากเลย ดู ท้องฟ้าสิคะ ท้องฟ้าสีสวยมาก ไม่นอน เก็บเนี้ย